และช่วงที่เราอาจจะไปไหนมาไหนไม่สะดวกนะคะ เราก็สามารถที่จะเพาะแล้วก็มีผักสดไว้ทานที่บ้านแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ครัวบ้านสวนลุงเชียรนะคะ ช่วงนี้เราก็ยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า อยู่นะคะ ก็เลยคิดว่าการอยู่บ้านนานๆเนี่ยควรจะมีผักอะไรทานบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยคิดถึงถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกใช้เวลาเพาะประมาณ สามถึงสี่ วัน ก่อนกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะแวะซื้อถั่วเขียวก่อนนะคะ ตุนถั่วเขียวนะคะ เอาไว้เพาะถั่วงอกไว้ทานกัน จริงๆใช้ภาชนะอะไรก็ได้ในการเพาะถั่วงอกนะคะ ก็เลยเลือกเป็นกล่องพลาสติกนะคะ มีพื้นที่ในการเพาะเยอะดีนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราล้างถั่วเขียวให้สะอาดนะคะ คือปริมาณนะคะ เอาง่ายๆก็คือว่าปริมาณกับภาชนะที่เราใช้อะค่ะ พื้นที่ด้านล่างอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะวางถั่วเขียวแล้วก็ไม่ทับซ้อนกันเนาะ ไม่ซ้อนกันนั่นก็คือปริมาณที่เหมาะสม ล้างให้สะอาดนะคะ นี่ เดี๋ยวเราผสมน้ำร้อนลงไปนะคะ แช่น้ำอุ่นเนาะ เอ้ย อุ่นทีเดียวค่ะ ก็แช่น้ำอุ่น ทิ้งไว้นะคะ อาจจะประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ หรือว่าจะค้างคืนก็ได้นะคะ สำหรับขั้นตอนแรกก็เสร็จแล้วนะคะ ล้างถั่วเขียวแล้วก็แช่ด้วยน้ำอุ่นค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้เกือบจะ แปดโมงแล้วนะคะ เมื่อคืนเราแช่ถั่วเขียวไว้นะคะ นี่ ก็ ถั่วเขียวก็เริ่มขยายตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเช้าวันนี้นะคะ ก็คือล้างถั่วเขียวให้สะอาดนะคะ ประมาณสองน้ำนะคะ นี่ก็คือถั่วเขียวที่เราแช่ไว้ค้างคืนค่ะใช้ผ้าขนหนูนะคะ ซับน้ำแล้วก็บิดให้หมาดๆค่ะ แล้วก็ไปวางที่ภาชนะที่เราต้องการเพาะถั่วงอกนะคะ จากนั้นเราวางเมล็ดถั่วเขียวที่เราแช่ค้างคืนไว้ลงไปนะคะ ทีนี้เราก็ใช้มือเกลี่ยๆนะคะ ไม่ให้ถั่วเขียวซ้อนกันค่ะ ค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าขนหนูอีกพื้นหนึ่งนะคะ ซับน้ำให้เปียกแล้วก็บิดหมาดๆ วางทับลงไปบนถั่วเขียวที่เราวางลงไปในชั้นแรกค่ะ วันนี้เราจะใช้น้ำนะคะที่ใส่ถุงแบบนี้นะคะ วางไว้ด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเราไม่ได้วางไว้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกันว่าถั่วงอกเนี่ยจะแบบฝั่งไหนจะอ้วนกว่ากันนะคะ ค่ะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ถุงดำไว้อย่างนี้นะคะถ้าเกิดเราไม่ใส่ไม่ใส่ในถุงดำอะค่ะถั่วงอกก็จะมีใบสีเขียวๆออกมาเพื่อจะสังเคราะห์แสงค่ะเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราเก็บไว้สามคืน วันนี้วันพฤหัสเช้านะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันอาทิตย์เช้าค่ะสวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ เมื่อวานคิดว่าจะได้กินถั่วงอกแล้วนะคะ แต่ว่ายังโตไม่เต็มที่ค่ะ เมื่อวานแอบไปดูแล้วนะคะ ก็เลยมาแกะดูวันนี้อีกทีนึงค่ะ ก็ผ่านไปสี่คืนแล้วนะคะ สำหรับการเพาะถั่วงอกแบบไม่ต้องแบบเอามารดน้ำทุกวันนะคะ มาดูกันค่ะ ตอนนี้ตอนเช้านะคะ ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ ก่อนไปทำงานเราก็จะเก็บไว้ใส่ในถุงดำนะคะ แล้วก็วางในที่ร่มค่ะ นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่า นี่ค่ะโอเค วันนี้ต้นโตเต็มที่เลยค่ะ เอาไปทานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะคะ ที่เราทดลองไว้ระหว่างเอาของที่มีน้ำหนักนิดนึงวางทับไว้กับเฉพาะผ้าอย่างเดียวเนี่ย อันไหนจะต้นใหญ่กว่ากันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูกันใกล้ๆนะคะ ตรงนี้มีของหนักวางทับไว้นะคะ เป็นถุงเราใส่น้ำไว้ค่ะ ด้านนี้ก็เป็นผ้าไม่มีน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่าเขางอกเหมือนกันไหมนะคะ ตัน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 เดี๋ยวมาดูกันชัดๆเลยนะคะ อ่าอ่า ฝั่งนี้คือฝั่งที่มีของที่มีน้ำหนักวางทับไว้นะคะ ต้นจะยาวกว่าแล้วก็อ้วนกว่านะคะ ฝั่งนี้ให้โตอิสระนะคะ ไม่มีของที่มีน้ำหนักทับไว้ก็จะต้นเล็กกว่าแล้วก็จะสั้นกว่านะคะ นี่ค่ะ นี่ได้ถั่วงอกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างน้ำแล้วก็เอาไปทำกับข้าวต่อเลยค่ะ ค่ะมาสรุปกันนิดนึงนะคะ สรุปว่าการเพาะถั่วงอกของเราครั้งแรกประสบความสำเร็จนะคะ นี่ค่ะ ขอโชว์ผลงานนิดนึงนะคะ ต้นก็ออกมาอ้วนทีเดียวน่ารับประทานเลยค่ะ แล้วก็แน่นอนเราทำเองนะคะ ปลอดสารฟอกต่างๆแน่นอนค่ะ แล้วก็ในช่วงที่อาจจะไปไหนมาไหนไม่สะดวกนะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงของโควิด สิบเก้า ก็สามารถที่จะมีผักสดทำกินเองได้ที่บ้านแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะถั่วงอกไปให้แม่ทำกับข้าวต่อนะคะ วันนี้คงต้องไปทำงานแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ